ก็จะแบบเฮ้ยพี่ชายฉันหนาวหนาวมันอยู่ขั้วโลกเหนือใดๆ ฮัลโหลสวัสดีค่ะฟิวลิ่งค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ifrit Beauty ค่ะ วันนี้ฟิวลิ่งจะมาสอนแต่งหน้าสำหรับหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าแน่นอนเลยช่วงนี้หนาวแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่อื่นหนาวอยู่กี่วันนะคะ แต่ที่กรุงเทพหนาวอยู่แค่ 2-3 วันเท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าหนาวๆแบบนี้ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็เช็คอินใน Instagram ได้ค่ะ โอเค แน่นอนเลยฟิวลิ่งจะส่งคลิปแต่งหน้าง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ แต่อย่าลืมเช็คให้ชัวร์กันเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางขวามือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งหน้าง่ายๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟิวลิ่งแต่งหน้ากันเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ต้อนรับหน้าหนาวของเรานะคะ ด้วยการทา ลิปมัน แต่ฟิวลิ่งใช้เป็น sleep mask นะคะจาก Laneige อันนี้ก็จะเห็นว่าใช้ตลอดเกือบทุกคลิปเลย ก่อนแต่งหน้าบำรุงริมฝีปากเพราะว่าเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปากแห้งละโอเค แล้วก็นิดนึงฟิวลิ่งจะชอบแอบโปะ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 ใต้ตาด้วยเพราะว่า อย่างที่บอกเลยว่าปากแห้งใต้ตาก็จะแบบแห้งตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ใต้ตาฟูลิ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ำนะคะฟูลิ่งก็จะโปะ indicator นิดนึงใต้ตานะคะรวมไปถึงตรงพวกร่องแก้มด้วยที่มันแบบเป็นแบบคล้ำๆดำๆนะคะ ก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ต่อไปฟูลิ่งก็จะใช้คอนซีลเลอร์ลูกรักเลยนะคะ ตอนนี้ที่แบบว่าติดมากๆเลยคอนซีลเลอร์จาก Oppo นะคะทาทับลงไปบน ต่อไปฟูลิ่งก็จะมาลงรองพื้นนะคะ รองพื้นที่ฟูลิ่งใช้ก็ยังอินอยู่กับ Maybelline Fit Me นะคะ Pro Matte Poreless ไม่ขาวมากแล้วก็สีผิวไม่เข้มมากค่ะ โอเค ไปเลย ลงรองพื้นกันเสร็จแล้ว แต่เรามาเก็บงานอีกนิดนึงบางทีแบบเราลงไม่หมดนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าฟูลิ่งจะบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าเป็นเมคอัพแบบสไตล์เกาหลี แต่ฟูลิ่งคิดว่าหน้าเราก็ควรจะแบบต้องเล็กป่ะแต่ฟูลิ่งขอแอบใช้ contour นิดนึงนะคะ ให้หน้าดูเล็กๆ แต่ว่าจะแบบลงนิดเดียวไม่ให้มันดูฝ่อมากนะ เกลี่ยนิดนึง แต่ว่างานดั้งนะคะ เป็นอะไรที่ สำคัญยังไงก็จะยังแบบว่าไร้ดั้งอยู่นะคะ ใช้ฟองน้ำทับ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 ให้มันเนียนๆ ขออนุญาตนิดนึง เมื่อกี้ฟิลลิ่งใช้รองพื้นเหลือใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟิลลิ่งจะขอดูดกลับเก็บไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแต่งหน้าเดี๋ยวมันจะไปเลอะในส่วนอื่นนะ ข้อดีของการใช้รองพื้นขวดแบบเนี่ยนะ แบบปิดไม่ใช่แบบจำนะ จาก inspiration ที่ฟิลลิ่งได้แบบว่าไปดูมาไปส่องมานะคะ 3-4 ที่ก็อาจจะมีVogue Korea นะคะ แล้วก็ Idol Lens เพราะว่านางแบบเขาแต่งหน้าสวย ในส่วนของคิ้วเนี่ยเขาแทบจะแบบ เหมือนจะแบบไม่ทาอะไรลงไปเลย แต่ว่ามันดูหนาแล้วก็ฟูมากๆ แต่ฟิลลิ่งคิดว่ามันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากในชีวิตของแบบสาวๆในชีวิตจริงนะคะฟิลลิ่งก็เลยเอามา adapt นะคะกับคิ้ว ของฟิลลิ่งเองเพื่อที่เพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่จะได้เขียนคิ้วในแบบที่ดู Korea แต่ว่าเฮ้ยใครๆแต่งก็ยังดูดีนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูการเขียนคิ้วของฟิลลิ่งกันค่ะในส่วนของคิ้วนะคะวันนี้ฟิลลิ่งจะใช้ที่เขียนคิ้วจาก Star Girl ค่ะแต่ว่าจะใช้ในฝั่งที่เป็น สีอ่อนนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูสีอ่อนใน palette อันนี้เพราะเขาเป็นแบบ cushion นะคะแล้วก็แต้มลงไปแล้วก็อีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะเขียนคิ้วให้ใช้เหมือนแปรง ปัดคิ้วนะคะจากดินสอเขียนคิ้วอีกฝั่งหนึ่งมาหวีขึ้นให้มันตั้งก่อนถ้าลุคนี้ใครคิ้วหนา คือโชคดีรอดแต่ถ้าใครไม่มีคิ้วก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะก็ใช้ที่เขียนคิ้วเมื่อกี้ สีอ่อนนะ เหมือนแบบจิกๆตวัดตวัดไม่ต้องเยอะมากนิดเดียวให้มันดูแบบ มีร่องรอยหนานิดนึงอะ ดูมีอะไรอะไรขึ้นมานะคะอย่างฟิลลิ่งเนี่ยคิ้วบางเห็นไหมก็จะแบบพยายามเติมแต่เติมไม่มากเดี๋ยวมันจะดูโบกนะคะต่อไปฟิลลิ่งก็จะทำคิ้วตั้งๆนะคะวันนี้ฟิลลิ่งใช้มาสคาร่าจาก Etude เหมือนเดิมสีน้ำตาลนะคะรูดอฟแล้วก็หวีนะคะ งานคิ้วของฟิลลิ่งก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครที่รู้สึกว่าเขียนตามประมาณนี้หรือว่าดู inspiration มาจากต่างประเทศแล้วเขียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเตงไม่มั่นใจในการเขียนคิ้วเลยอาจจะแบบว่าแต่งในแบบปกติที่เรามั่นใจก็ได้นะคะแต่ว่าให้มันดูsoft ๆแล้วก็บางๆที่สุดค่ะโอเคนี่ไม่ต้องตกใจกับสีคอนแทคเลนส์ของพี่ฟิลลิ่งนะคะไม่ต้องแบบเฮ้ยเอ๊ะพี่ฟิลลิ่งแบบว่าใส่คอนแทคเลนส์ผิดหรือเปล่าทำไมมันออกมาคนละสีนะคะโอเคเพราะว่าฟิลลิ่งลังเลระหว่างการใส่คอนแทคเลนส์สีเขียวหรือว่าคอนแทคเลนส์สีฟ้านะคะว่าอันไหนมันจะทำให้ complete look เนี่ยในลุคนี้เนี่ยออกมาดูดีกว่ากันนะคะเพราะว่าเหมือนฟิลลิ่งไปดู inspiration อะจากหลายๆที่บางที่เขาก็จะใส่คอนแทคเลนส์สีเขียวนะคะบางที่เขาก็ใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหวานแล้วก็ละมุนมากเลยเดี๋ยวเรามาช่วยกันโหวตดีกว่าค่ะว่าคอนแทคเลนส์สีเขียวฝั่งนี้นะกับคอนแทคเลนส์สีฟ้า น้องๆคิดว่าคอนแทคเลนส์สีไหนเนี่ยที่จะทำให้แบบว่าลุคเนี้ยลุคในหน้าหนาวของเราดูสวยแล้วก็ปิ๊งปิ๊งน่ารักนะคะโอเคเดี๋ยวแต่งกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าจะใส่คอนแทคเลนส์สีไหนดีสำหรับ complete look นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะฟิวลิ่งขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้ๆให้ดูว่าฟิวลิ่งแต่งตายังไงเนาะซึ่งลุคนี้ฟิวลิ่งอยากได้แบบ winter tone ชมพูชมพูนะคะฟิวลิ่งก็เลยใช้2 palette นะคะที่มีสีชมพู palette แรกก็มาจาก Etude นะคะค่ะชื่อ Play Color Eye Palette Rose Bloom นะคะส่วน palette ต่อมาขอบอกเลยว่าฟิวลิ่งกำลังอินมากๆเลยกับ Laura Mercier นะคะ Holiday 2020 นะคะฟิวลิ่งชอบสี glitter สองสีของเขามากเลยเพราะว่าไม่ว่าจะแต่งลุคไหนนะแค่จิ้มจิกลงไปนิดเดียวคือแบบสวยมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าฟิวลิ่งจะแต่งตายังไงนะง่ายมากๆ confirm ค่ะ สีแรกนะคะฟิวลิ่งก็จะใช้สีชมพูแบบสว่างๆอ่อนๆนะคะจาก palette ของ Laura Mercier ค่ะไปนะคะให้ทั่วเปลือกตาเลยเพราะว่ามันจะทำให้ดวงตาของเราดูสว่างขึ้นนะคะ50เคล็ดลับอันนี้ฟิวลิ่งได้มาจากช่างแต่งหน้าตามกองโฆษณาอีกแล้วค่ะขอบคุณพี่ๆที่แชร์เคล็ดลับนะคะจะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูสว่างสดใสแล้วก็ดูหน้าเด็กลงอีกด้วยนะคะต่อไปก็จะใช้สีชมพูนะคะโทนประมาณบานเย็นหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้สีใกล้ๆก็ได้ค่ะทาลงไปตรงบริเวณหางตาเลยนะคะ ด้วยแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะถ้าใครไม่มีฟิวลิ่งแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากลงสีข้างล่างปลายหางตาแล้วมันดูแบบ ไม่ค่อยแบบเนียนๆอะแปรงแบบนี้โอเคเลย แล้วเราก็จะ blend นะคะแต่ blend ให้แค่แบบอยู่ประมาณหางตาประมาณเนี้ยเท่านั้นนะคะไม่ให้เกินมากกว่านั้น ใต้ตาก็เหมือนกันนะคะไม่ให้เกินครึ่งตาแรกเราก็จะมีความชมพูชมพูนะคะแค่แบบว่า หางตาไปจนถึงครึ่งตานิดนึงไม่ต้องครึ่งตาเกินนะคะทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะใครที่รู้สึกว่าแบบ ไม่เนียนก็อย่าลืมใช้แปรงเกลี่ยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะต่อไปฟิวลิ่งก็จะใช้อายแชโดว์นะคะสีชมพู glitter ที่ฟิวลิ่งชอบมากใน palette ของ Laura Mercier นะคะจิ้มลงไปค่ะแล้วก็ทาลงไปตรงประมาณกลางตาบน นะคะ แล้วก็ลงไปถึง กลางตาล่าง ก็ตรงนี้ให้เวลา blend ให้ blend เข้านะคะอย่า blend ออก เดี๋ยวสีชมพู glitter นางออกโอเคเห็นไหมน้องฟรุ้งฟริ้งมากต่อไปฟิวลิ่งก็จะใช้ glitter สีขาวนะคะที่แบบ love อีกเหมือนกันใน palette นี้ Laura Mercier นะคะจิ้มลงไปเลยค่ะเวลาแต้มให้แต้มลงไปตรงนี้นะดูนะ เลยมาจากหัวตานิดนึงปึ้ง ปึ้ง สังเกตไหมว่าเมื่อกี้ฟิวลิ่งแต้มนะคะ glitter สีสว่างมากๆสุดๆตรงนี้นะแบบเลยหัวตาไปนิดนึงพอหันข้างมาน้องก็จะดูมีอะไร inspiration จาก Korea อีกแล้วค่ะก็จะประมาณนี้นิดนึงนะคะวันนี้ลืมเบรกขอบตาล่างแล้วก็อายแชโดว์สีน้ำตาลเมื่อกี้มันตกใต้ตานี่ เราก็ต้องปรัดนะคะต่อไปเราก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แดนแต่งตากันไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดูชมพูชมพูหวานหวานละมุนเหมาะกับแบบ winter is coming ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าไม่มีอายแชโดว์สีเหมือนฟิวลิ่งนะคะ ก็หยิบเอาสีอายแชโดว์ที่ตัวเองมีอยู่มา adapt ใช้ได้นะคะ อย่างที่สอนไปเลยว่าให้ทาประมาณแค่แบบครึ่งนี้พอนะคะ ครึ่งตาขอบตาหลังบนล่างนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้จาก inspiration ที่ฟิวลิ่งไปดูของเกาหลีมานะคะ หรือจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็จะใช้สีชมพูโทนที่แบบอมน้ำตาลนิดนึง ก็ถ้าใครมีก็ลองใช้สีนั้นดูก็อาจจะสวยขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้ฟิวลิ่งแต่งตามาถึงตรงนี้แล้วนะ เริ่มจะแบบว่า เริ่มจะเอ็นเอียงไปทางนี้นะคะ ชอบตาสีฟ้ามากกว่าแล้วน้องๆ แล้วแบบชอบคอนแทคเลนส์สีไหนมากกว่ากันระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวตอนนี้ข้างไหนที่แบบว่าน้องๆรู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะสำหรับลุค winter มากกว่านะ พิมพ์มาบอกฟิวลิ่งได้เลยโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแต่งหน้าในส่วนที่เหลือกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะเริ่มต้นเก็บ makeup ส่วนที่เหลือนะคะ เริ่มต้นจากงานแก้มละกัน วันนี้ฟิวลิ่งจะใช้IPA นี่เลย Designer Fresh Color นะคะ ก็จะมาแบบประมาณนี้ ซึ่งสีที่ฟิวลิ่งใช้อยู่ก็จะเป็น Palette 1 นะคะ เดี๋ยวจะเปิดอวดข้างในให้ดูว่าน้องร่วง อ่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นสีประมาณนี้ ก็จะมาเติมกันอีกฝั่งนะคะ เห็นไหมอะว่าในเนี้ย ใน palette อะมันเป็นเนื้อแบบเนื้อครีมที่เป็นสีดำ แต่พอปัดลงไปเดี๋ยวให้ดูนะ เขาก็จะปรับสีตามอุณหภูมิหน้า ตึ้ง เป็นสีแบบชมพูอมเชอรี่เชอรี่นิดนึงใช่ไหมฟิวลิ่งจะปัดตรงนี้นะ ซึ่งบางคนถ้าใครอยากจะดูหนาวมากก็อาจจะแบบลงมาตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ความอยากหนาวมากนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยตามแบบ inspiration ที่เห็นทั่วๆไปจากแบบเกาหลีเนี่ยเขาจะทาลงมาบางคนทางไปตรงนี้เลยอะ อันนี้ก็ปรับเอาแล้วกันนะคะ ว่าอยากจะแบบดูชมพูระเรื่อถึงตรงไหน แต่ถ้าแบบจริงๆก็น่ารักนะสไตล์นั้นน่ะ ก็ฟิวลิ่งจะเพิ่มความแบบว่า หนาวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ด้วยการทาลงไปที่สัน หนาวมันอยู่ขั้วโลกเหนือใดๆ ก็จะแบบ เฮ้ย พี่ชายฉันหนาว ต่อไปฟิวลิ่งก็จะใช้ cream blush ที่วาวๆสีขาวนะคะใน palette แต้มลงไปที่จมูก เติมความเงาใดๆนะคะ แล้วก็ บนริมฝีปากนิดนึงให้มันเงาเงา ต้องเป็นหน้าหนาวที่ฉ่ำๆนิดนึงฉ่ำไม่มากนะคะ หน้าต้องไม่แห้งกรัง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไฮไลท์หรือว่า blush อะไรที่เราลงเยอะเกินไปแล้วเราไม่มั่นใจเนี่ยก็ซับๆออกได้นะ อันนี้ฟิวลิ่งว่าซับลิงเงาไปก็ ซับๆออกนิดนึงฟิวลิ่งจะเก็บรายละเอียดนะคะ สีนี้ก็จะเป็นประมาณอารมณ์ bronzer นะคะ
นิดนึงอะ ใดๆก็จะออกสีทองๆนิดนึงออกเหลืองๆนิดนึงนะคะตรงบริเวณ คิ้ว
วันนี้เราก็จะใช้ลิปสติกเยอะนิดนึงเลย เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนี้เลยนะคะ เป็นลิปสลิปมาร์กที่ฟิลิงจะใช้ก่อนหน้านี้ เติมไปเลยจ้ะ ต่อมาฟิลิงก็จะใช้ลิปสีแบบสุภาพสุภาพนะคะ อันนี้จากเลฟลอนสี 130 ทาลงไปแบบว่าให้ทั่วๆเป็นสีพื้นแต่แบบไม่ได้เยอะมากนะคะ step แรกกับลิปสติกนะคะ ผ่านไปแล้วน้องก็จะดูแบบ ธรรมะธรรมะนิดนึง ถ้าเราแบบว่าปกติธรรมดาแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเป็นการแต่งหน้าสายเก้าแค่นี้ยังถือว่า ไม่เสร็จนะคะ ต้องนี่เติมสีแดงอีกข้างใน วันนี้ฟิลลิ่งใช้คุณคนนี้เลยนะคะ แท่งนี้เลยกับ The All Addict Stella Shine นะคะ สี 859 ก็จะ แถบๆนิดนึงนะคะ แท่งนี้เป็นแบบลิปสติกสีแดง everyday ติดกระเป๋าของฟิลลิ่งเลยนะ วันไหนที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าก็แค่แบบเอามาทานิดนึงก็ดูสวยละ โอเค เดี๋ยวเรามาทาลิปใส่เกากันดีกว่า เสร็จกันไปแล้วนะคะกับ Complete Look ในวันนี้ก็จะออกมาดูแบบหวานๆหนาวๆชมพูชมพูนิดนึงนะคะเมื่อกี้นิดนึงเปิดให้โหวตคอนแทคเลนส์ใช่ไหมว่าระหว่างข้างนี้ที่เป็นสีเขียวกับข้างนี้ที่เป็นสีฟ้าข้างไหนใส่ออกมาแล้วจะดูหนาวกว่ากันติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเพื่อนๆเลือกสีไหนกันบ้างเอ่ย <laughs> โอเคสำหรับฟูลิ่งนะตอนนี้ฟูลิ่งอย่างที่เห็นเลยฟูลิ่งเลือกเป็นสีเดียวกับข้างนี้นั่นคือสีฟ้าเพราะว่าเมื่อกี้เดินออกไปถ่ายรูปใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำปกหรืออะไรประมาณเนี้ย สีฟ้ามันดูหนาวกว่าก็เลยเลือกคอนแทคเลนส์สีฟ้าถ้าใครแบบกำลังเลือกคอนแทคเลนส์สำหรับถ่ายรูปแบบหนาวๆอยู่ฟูลิ่งว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฟูลิ่งกำลังใส่เบลล่าค่ะ จาก Queen Eye นะคะใครที่สนใจฟูลิ่งก็หาลิงก์ที่เป็นส่วนลดแปะไว้อยู่ที่ description ข้างล่างแล้วโอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของฟูลิ่งมาถึงตรงนี้มากๆเลยใครที่แบบดูคลิปแบบใหม่ๆคลิปแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าแต่งไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลไปดูซ้ำๆดูหลายๆรอบเพราะว่าตอนที่ฟูลิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าใหม่ๆเนี่ยฟูลิ่งก็ดูหลายๆรอบเหมือนกันค่ะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่ดูคลิปของฟูลิ่งมาถึงตรงนี้ใครมีคำถามอะไรสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของคอนแทคเลนส์ฟูลิ่งก็ให้คำปรึกษาอยู่ฟรีนะคะใน Instagram ไปคุยกันได้เลยที่ yvesfirdbeauty นะคะแล้วก็โอเคแน่นอนเลยฟูลิ่งจะส่งคลิปสนุกๆแต่งหน้าง่ายๆแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปอะไรแบบว่าดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าถ้ากดปุ่ม subscribe สีแดงทางขวามือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ฟูลิ่งต้องไปก่อนนะคะขอตัวไปหนาวก่อนแป๊บนึง หนาวมากเลย บ๊ายบาย ในรูปกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากันคะ